ไว้หน้า เราจะลงนะ
จักมันสิได้มันแบบบ่ได้สติเลย มันจะซ้ำคนเสลอบ้าเลย
หน้าตาหนูเป็นบาดเป็นแผลแล้ว
เออแม่นแม่น
ดีแต่เจ้าบ่เสียโฉม
ดีหน้าถ้าหน้าทูดินไปนี่เนาะแฮงเสียโสมเลยเจ้า
ดีได้ลงแขนลงขาแล้ว โอ้ย ก็บ่ดีเจ็บเนาะ บ่ดีแต่มัน
โอ้ยแบบว่าเป็นแบบนี้แบบว่ายังไคถ้าว่าเฮามันบ่ถ้าว่าหน้าเฮามันถูดิไปนี่โอ้ยแบบนี้นี่เสียโสมเลย เสียความงามเลย เบิด <laughs> เปิดภาพมามื้อนี้พี่น้องเนาะ อยู่ห่มม่วงของเก่าเมืองเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านนาแพะคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นกะ กลับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคน ว่าสิเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสายแก้วบ้านเฮาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย โดย มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามทางลูกป่าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมาตั้งแต่เมื่อก่อนเป็นจังใดเนาะอาการเพิ่นดีขึ้นแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นจังใด โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันว่าน้องปลาอยู่เฮือนอยู่บ่ กินสมินกินสมอยแท้เด้เนาะ หรือว่าไป ขี่รถไปทางใดอีกบ้านนี่ อ่ะพี่น้องเอ้ยเข้ามาหาน้องปลาฮอดเฮือน รถยังอยู่เฮือนคือเก่าเฮ้อใส่แว่นใหม่บ่บัดนี้เนาะ อ้าเต้า คือสิใส่ใหม่เบิดบาดนี่ สิได้ไปทางใดเด้ นอนอยู่ในเฮือน อ้าเต้าบ่ยังถือถ้วยออกมาแต่ไหนอีก
ก็อยากกินข้าว
ย่างได้อยู่บ่
ปวด
คอยย่างเลยโอ้มันแห้งเข่งแล้วอ่ะ
สบายดี
โดย ป้าแต่มันเข่งนะมื้อนั้นเจ้าว่าเจ้าย่างสบายเลยถ้ามันมือใหม่
อ๋อข่อยย่างเหาะแล้วข่อยนั่งแล้วมันเข่ง
อืม
นะเห็นยัง
<laughs> เฮ้ยเป็นสาวคาเคบาดนี่ ยังกินข้าวกับยังน่ะ ต้มมี
กินยังก็ไปได้เลยกินแล้วมีไข่ คาราหมดเลย
อ้าวเพิ่นให้คลำบ่ เอ้า เป่าบ่
บ่เพิ่นบ่กิน
เพิ่นบ่กินบ่เป่าเพิ่นบ่ให้กิน
ชิ้นแล้วเพิ่นบ่กิน น้ำบ้านกิน
อดเลยก็คายอยู่เนาะมันบ่ได้มีชิ้นเนาะ ອົດກໍຄິດວ່າ ເຮີວ່າ ມາເຫັນແຕ່ວ່າຕຽງ ຈັກວ່າໄປອີກແລ້ວບໍ່ຈັກວ່າ. ມາກັບພໍ່ ເຈົ້າວ່າໄດ້ຍິນມາກັບໃຜກີ້ນີ້?
ບໍ່ຮູ້ແລ້ວ ຂ້ອຍກໍນອນເບິ່ງໄຟແຊັກຢູ່ໃນ.
ມາກັບພໍ່ ຫາກໍມາຮອດ ເຮີວ່ານ້ອງປາໄປແລ້ວ ປ້າເບັງເນາະ ບັດນີ້ເນາະ. ມາມື້ນັ້ນຍັງບໍ່ໄດ້ເບັງ. ບໍ່ໄດ້ເອົາແບບມີ ບໍ່ໄດ້ຜ້າປະມາຫຍັງນີ້.
ມັນມີຢູ່ແມ່
ບໍ່ໄດ້ມີອັນຜ້າຄຽນຜ້າຫຍັງບໍ່?
ມັນຄຽນ ມັນແຫ້ງ ນ້ຳແຫ້ງເລີຍ. ອອກນອກບໍ່?
ອອກໄປນອກບໍ່? ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າແລ້ວ ຂ້ອຍຢ້ານເຈົ້າຍ່າງຍາກ ໄປຍ່າງຢຽດແຂ້ງຢຽດຂາບໍ່? ປ້າໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປຮົ່ມກໍຮົ່ມແລ້ວ. ເອົາດີໆ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປ້າໂທ້ ຫາກໄຄກວ່າມື້ນັ້ນ ມາມື້ນັ້ນເຫັນເພິ່ນຍ່າງເດ້ ມາມື້ນີ້ກໍໄຄໄດ້ມື້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ຖືກຍ່າງ.
ມືຊິອອກຄ່ະ.
ເປັນອະໄລ?
ຄຸມໄຟໃສ່ໃຫ້ເຫື່ອ ເຂົາຈະຕາຍເຂັກ.
ມີຕູ້ວ່າຄຸມໄຟໃສ່ ຫື ເຈົ້າຕິ ເປັນແນວໃດລະວ່າຕິບໍ່? ຄືມາຢ້ານດື່ນກັນແທ້ລະວ່າຕິ.
ຊຸບເກີບລະຍັງໄດ້ສຳບາຍຢູ່.
ເຮົາ
ມັນຫັດຕີນເຮົາເຂົ້າເດ້.
ເຮົາຍ່າງໄປໄດ້ຊິເດ້. ໂອ້ ເປັນສາວການ ເປັນສາວຄາເຄບາດນີ້.
ເອົາອະໄລ ນ້ຳກິນບໍ່?
ນ້ຳບໍ່?
ນ້ຳໃຫ້
ເອີ ລຸ້ນນີ້ ຍັງຮູ້ສຶກເຈັບຢູ່ບໍ່?
ມັນເຄັ່ງ
ມັນເຄັ່ງ. ຜູ້ບາດ ໂຕ ຢາແດງບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຄິດວ່າ <laughs> ບໍ່ ຄິດວ່າເລືອດອັນ ແຕ່ຜູ້ນັ້ນຄືບໍ່ໄດ້ແດງປານນີ້ຫວາ.
ໃສ່ຢາແດງ ແຕ່ບໍ່ມີຂີ້ໝິ່ນເລີຍ ໄດ້ຂີ້ໝິ່ນ.
ຂີ້ໝິ່ນ.
ຍັງມີຂີ້ໝິ່ນ. ໂອ້ຍ ແລ້ວຄ່ອຍເຂົາເອົາມາໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ ຍັງວ່າຍ່າມາຫາ ຫາມາເຮີ.
ອ້າວ ນຳເພື່ອນແມ່ຕູ້ບໍ່ມີບໍ່?
ເຮົາຄ້ານຍ່າງຫຼາຍແມ່ເອີຍ <coughs> ເຮົາເມື່ອຍນະ ແຕ່ເຊົ້ານີ້ກໍອອກກຳລັງກາຍແຕ່ເຊົ້າ.
ອໍ ຍ່າງໄປທາງໃດ?
ຍ່າງໄປເກັບງົວ ງົວແລ່ນ ງົວຍ່າງນຳຫຼັງ ແລ່ນພົບງົວອີກ.
<laughs> ຄືຊິຢາກກະແທ້ມ່ວງກະ
ຢາກກິນຍັງບໍ່ໄດ້.
ເພິ່ນຍັງບໍ່ໃຫ້ກິນບໍ່?
ສົ້ມເດ້.
ໂອ້ ແມ່ນໄດ໋ ເພິ່ນຢ້ານມັນຊື່ນ. ຄັນຊິນັ່ງຢູ່ບ່ອນດຽວບັດຢ້ານມັນຫຸດ.
ກໍຫຸດຫັ້ນແຫຼະແມ່ເອີຍ.
ຄືຊິເບິດຢູ່ເດືອນນີ້ເນາະ ຈັ່ງຊິໄດ້ອອກໄປທາງໃດເນາະ.
ໂອ້ຍ
ຫາຍໃຈໃຫຍ່ແທ້.
ຂ້ອຍເມື່ອຍນະ ຍັງຂ້ອຍຫົດເຂົ້າຫັ້ນດອກ.
มันแข็ง
ใครอยู่แต่เฮือนบัดนี้เนาะ พอได้ไปทางไหนได้คันว่าบ่เจ็บนั่น
หืมบ้านเราอยู่
นี่ข้อยก็ไปอยู่ได้นี่ก็มาตื่นเช้ามาก็ปลูกต้นม่วงอยู่ลุ่มพู้นก็ไป
บ่ได้เห็น อ้าโตแล้วว่าเข่ง
แข็งหักข้อยก็อยากย่างบ่ย่างแฮ่งก็เต็กแม่ง
อืม คันบ่ย่างแฮ่งเจ็บบ่
<coughs> บ่ย่างแฮ่งไปบ่ได้
เข่ง
มันปวดเรายืนแล้วก็
อืม นอนได้ก็บ่ได้อีก
นอนก็จะแข้งก็บ่ได้นะ นอนก็เปิดมันออกร้อนในกลางคืนมา
เนาะ บ่แล้วการนอนนี่แข้งเบื้องนี้นี่แม่นบ่ได้นะเนาะ
อือๆ
เบื้องซ้ายนี่เนาะ คันแข้งมันแข้งเบื้องขวา
เบื้องขวาก็เจ็บจนบ่ายแล้วบาด
เบื้องขวาก็เจ็บมีแต่นอนอันงายอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
<coughs>
กลางคืนแล้วออกร้อนนะ
อืม
ออกร้อนเรามีแต่เปิดพัดลม
พิการแล้วนั่นละเขามันหักกันแห้งคัก แห้งบ่ได้ย่างเลย แห้งลุกใหญ่
<laughs> มันจังบ่ได้ไปซะเนาะ
บ่ได้ไปหักถึงแล้วจะบ่ได้ไป
<laughs>
ไว้ไปก็เว้นอยู่เพิ่นเองหั้นแหล้ว
เออ จักเว้นเว้นเจ้าของ
เว้นเจ้านำหั้นแหละ
เฮ็ดให้ได้อยู่
อืม
เอาบ่ถูกใจแน่เนาะ
เออบ่ใจแล้วอย่าให้บ่ได้ของตัวเองเฮ็ดเองหมู่บอกบ่ฟังได้เจ้
<laughs> เออ สั้นแล้วไปดีหลาย
นี่
ไปดูแล้วนั่นนะ
เนาะ บัดนี้บ่ต้องไปดูบัดนี้
ผู้นั้นมา
ฝนตกแฮงบ่เมื่อคืนนี่
แห้งอยู่หวานนี่ได้
แต่วานนี่บ่
แม่น
อืม
แห้งหวานตอนกลางเว้น
อยู่จากมือเด้บัดนี้เนาะ
จัก
พอก่อนมาฮอดก่อนเลยโอ้ยเจ็บหนักเลย
ลูกพ่อเพิ่นสิมาหาได้มื้อนี้นะ
ยาเพิ่นดุมา
เพิ่นมาเซอร์ไพรส์มาเจาะเบิ่งลูกว่า
มาเซอร์ไพรส์เพิ่นไปกินข้าวนี่แหละข้าวก็ไปนึ่งนี่นะ ว่าดอก
ซ้ำนำลูกสาวพัดแข้งหักซ้ำเนาะ
หากยาเพิ่นแล้วเพิ่น
แข้งบาดซ้ำบัดนี้
ยาก
โอ้ยเพิ่นเป็นห่วงลูกสาวแล้วเพิ่นยังมาว่า มาเบิ่งลูกสาวว่าเป็นอะไร คือมาไปดีแท้ว่ะ
ข้างนั้นน่ะบวมเนาะ ข้าง
เฮาว่าคือเบ่งเนาะ
บ่เบ่งข้างนี้นะ
อืม
นี่
เบ่งเลย
เจ็บ
ตีนก็เบ่งเลย
เบ่งหน้าตา
เฮาเบ่งได้เพราะว่ามันนั่นเด้ ตีนเฮายังบาดมันยังอันนั้นอยู่วะ อืม คันว่านั่งเฮิงนี่ปวดบ่
บ่นางบ่เป็นหยังบ่ทำให้ลูกรักเขาจะบัด
โอ้บาดลุกแล้วปวดบัดนี้เข่ง อืม ซั่นแหละไปทางใดมักโซ่แต่ขาขาว เพิ่นเว้าอยู่เนาะคันใช้ขายาวนี่บ่ได้บาดปานนี้เด้นี่
คือขยามบ่บาด
นี่เด้เพิ่นนุ่งกันนี่เลย
ส่งเลย
นุ่งแต่เพิดนั่นเลย
สั้นน่ะไปงุ้มหอยก็ใช้ขาสั้น ใช้ขายาวไปละว่าแต่เก่า คือว่าได้ไปลงน้ำสบายเนาะ อืม บ่ ปาโต ทรงสิเข่งแท้นี่
ได้เราตู้ปลาคนเลยเนาะ
วันนี้ เดินหน้าพิการวันนี้
พี่หาพิการใครเนาะคันเทื่อหน้ายันบ่รอดนั่นได้มันหลายเทื่อหลายทีหลาย เนาะ มันนี่ก็จื้อได้บัดนี้ลาบได้บัดนี้เด้อ
จื้อ อาบอยู่
จื้อแต่บ่ลาบบ่
<coughs>
จื้อแต่บ่ลาบ
อาบอยู่
ตอนยังเจ็บเนาะ
แม่น
อืมก็อย่าไปหลายอย่าไปดีบัดนี้ มึงได้แมงมีนะ ทบไว้
อือๆมันสิบ่แห้ง มันสิบ่แห้งมันสิเน่า
เอา ก็บ่เน่าดอก
บ่เราเอาผ้าห่มหน่อยเดียวนี่ก็หมดแล้วแหละ
ว้าย
เป็นน้ำอีกแล้ว
คันห่มคันเฮา บ่ระวัดได้มันก็บ่เน่าแล้วเนาะ
อืมเราเปิดออกมันค่อยแน่ถ้าเราเอาเสื้อโป๊กใส่บ่แม่บ่ฮอดครึ่งนาที
อืม
เป็นน้ำมันก็ออกเหือมันก็นั่นแล้วแหละ
เออ
เป็นน้ำมิ
เพราะว่ามันชุ่มเนาะ
อืม
ออกมื้อใดนี่
ออกวัน
ออกเมื่อวานนี้ คือบ่ให้อยู่เฮิงเลยเนาะ
ก็เฮียเถอะ
<laughs>
น่ะอยู่บ่ฮอดอยู่สิฮอด3มื้อผูกข้อยย่างเขาลงไปนอนอยู่
เนี่ยเด้อบ่อยู่นี่ซับ
<laughs> ย่างก็ซื้
เป็นอะไร
อย่างก็คือแล้ว ลงไปนอนอยู่หลุม
มันนานคำบ่
<laughs> น
ฮ้อนก็ฮ้อนดิ
อน
ซั่นแหล้วบัดนี้เด้อ ลาบจื้อแน่บัดนี้นะ บัดเป็นมาสิแหละมันบ่แม่นแต่ยากแต่ผู้เดียว มันยากทั้งหน้าบ่าวหน้าสาว ยากเอื้อยยากน้องแน่
ดีดีดีแต่บ่ได้เย็บจะเข็มเนาะ
แม่น
มันเย็บอยู่
คันยิบแฮงอันนั้น โอ้ยดีแล้วบ่ว่า เวลาล้มไปใส่ตีนรถน่ะเนาะ ยังล้มออกมาทางนี้
เจ้าแล้วลงไงหน้าบ่อ่ะ
อ๋อ
หน่วยหน้าคุณบ่
อืม อืม
เราจะลงนะ
อืม จักมันสิแนวใดมันแบบบ่ได้สติเลยมัน
อืม
ดี
จะซ้ำคนเสลอบ้าเลย
ดีแต่ว่า หน้าตาคุณเป็นบัดเป็นแผลแล้ว
เออแม่นๆดีหน้าถ้าหน้าถูดินไปนี่เนาะ
ดีดีแต่เจ้าบ่เสียโฉมหน้าเจ้า เสียโฉม
แฮงเสียโสมเลยเจ้า
เออ ดีได้ลงแขนลงขาละเออ
อืม
โอ้ย ก็บ่ดีเจ็บเนาะ <laughs> บ่ดีแต่มัน
<laughs> โอ้ยว่าเป็นแบบนี้แบบว่ายังใครถ้าว่าเฮามันบ่
ดีเย็บ
ถ้าว่าหน้าเฮามันถูดิไปนี่โอ้ยแบบนี้นี่เสียโสมเลยเสียความงามเลย
เอ็มเสียโฉมแล้วเจ็บ
เบิด <laughs> ก็ยังใครยังโชคดีอยู่
ถือว่าสีเคาะไปซะ
อืม แม่นถือว่าเพาะพลาดเคราะห์ไปซะ
สีเคาะสีก่อน
แล้วก็บัดเช้าแล้วก็ไปสู่รดน้ำเด้อบัดนี้เด้อ สู่รดน้ำน้ำวัดนี่ ให้เพิ่นสู่รดน้ำให้ มาอาบแก้ช่วยแก้นั่นเด้อ เสียเคราะห์เสียเข็นไป เพราะว่าเฮาเคราะห์เจ็บไปแล้ว มีแต่ไปทางใดมาทางใดก็ระมัดระวังบัดนี้ คอยไปคอยมาบัดนี้นะ บ่ให้ไปไกล ฮอดยามนาเลยเด้ไปไกลบ่ได้ <laughs> บ่แม่นว่าไปอันนั้นนอนหยังดอกเนาะ
มันไม่ลงหน้าเนาะ
โอ้ยคันว่าเจ็บถึกยามนานี่แฮ่ง เว้นกว่านี้บ่มีผู้รกกล้าลำนา สิเอาบังหำน้อยก็เอาบ่ได้บัดนี้ ยังดีถ้าทันได้ฮอดยามนา
เพิ่นยกอาลานนะคน
แม่นได้คันเราอยู่นำเนาะเราบ่ค่อยอยู่เนาะ
บ่ได้เอ้ยยกพระบรินมันก็อยู่เด้
อืม
มันก็อยู่ยกพระบริน
ไกลอยู่ดอกหลายอันเฮ็ดนานำกัน เฮ็ดแต่หัวปีก็ได้หัวปีอยู่ฝนตกฝนดีได้ทางนี้ปีนี้นะเฮาว่า
อย่างนี้ แล้วก็หกปี
อ้าวทางเฮาน่ะมันฝนยังบ่ได้มีได้เมื่อวานนี้พอดีดินลาย บัดมาทางนี้บัดมีน้ำ
แล้วก็เซอร์ไพรส์ลูกปลาเฮ้ย
<laughs> เออ
แล้วเป็นห่วงเนาะแล้วเนาะ
เป็นห่วงลูกสาว ได้ข่าวว่าลูกสาวรถล้มก็นอนก็บ่หลับว่าซั่น พอเมื่อมื้อเดียวนึงรถล้มเลยว่ะ
พอมือฮอดจากมือละมือ
<laughs> ทิศนึงเนาะป้า
บ่ฮอดอาทิตย์นะข้อยก็อยู่เฮือภาย3คืนหนึ่ง3 มื้อหนึ่ง
ฮอดบ่ บ่ฮอดบ่ 3 คืนเออ4มื้อ <laughs> ข้อยอยู่ไผ3คืน
ลดลงมือละมือนะลดนะ
<laughs> แม่น
อืม
รถน้องปลาล่มในมือพอก่อนเมื่อ
มันจะเพิ่นทิมหลังใช่นะ อันนี้ล่ม
ลุย
ไปเลยบ่
มาแล้วดอก
น่ะบ่าวผู้อันนี้ก็บ่ได้อยู่มื้อนั้นน่ะ
บ่ค่อยผู้มาอยู่ผู้
น่า
เออ
เห็นเขา
ณเดชน์ก็พอเว้าบ่รถนี่ก็บ่ไปก็ย่าว่าสิ
มาเพิ่นมาแต่ช่วงก่อนกับเพิ่นเอาไปต่อเด้
มาจับปั๊บนะ
เอาช่วงก่อนเพิ่นเอาไปต่อ
อืม
ป้าน่ะให้เขามาชงให้ป้าโลด
อย่าหยิกมัน
อย่าต้องมาเด้อมันนั้นมันหล่นเองมัน
เออ
ไม่ได้ดีไปต้อง
มันอันนี้นะมันเชียดให้เจ้าอันพอดีอยากคิดได้นี่
ย่อให้แกะย่อให้ดีแล้ว
ยั่วให้แก้ให้เกาเนาะ
อย่าไปต้องมันได้ ถึงยามมันหล่นเองมัน
หาว่าย่านแก้อยู่หาว่าเบิ่งคนนี่
ถ้าไปแกะนี่บดีจะเถื่อ
<laughs> เบิ่งคนนี่ช่วงสิแก้อยู่อย่าแกะมันเด้อเด้อ
มันกระโปรงเลย
เพราะว่าถ้าเฮาแกะมันบัดให้เป็นเซยไปได้เลยได้
ขั้นเนาะ
มันหักมันสิยั่วให้เจ้าคันดอก พอดียิ่งๆอยากให้อยากพาให้แกะหั้นนะ
มันบดีเอาแกะ
แม่น
นี่
อืม
พอมาส่งท่านเถอะกันเนาะ
คัดเหยียดเอาเหยียดเอา
อืม
เหยียดบ่ได้
มันปวด
มันปวด คันนอนอยู่เฮิงก็บ่ได้อีก
เรื่องก็ลุกมากับพี่ติ๊ก
อืมนั่นอะไรก็บ่ดีนะเนาะ
ไปตอนหาเข้า
ไก่ตอดเข้าประตูบ่อัด
เรื่องมาก็
น้องปลาออกมาแค่นี้บ่อัดประตู ไก่เขากินข้าว
เขาขี่รถมาเองนะ
บ่ มันยังนั่งยังคือเมื่อยคือมึนแท้
ว่าพ่อบ้านก็ไปพ่อบ้านก็ไปทหารไปใช่ปะ
บ่ มีแต่แมงมี ไปเวียกเพิ่นแหน่
งานปั้นเลย มีวิเนาะ
อืม ส่ำสิได้แมงมีเนาะ อ้าวว่าล้มข้างนี้บัดแขนเบิ่งนี่เจ็บบ่
อืม
เจ็บเบิ่งนี้
อืม
อ้าว ถึกว่าสิช่วงสิเจ็บเบิ่งนี่แท้ เนาะบัดอันแข้งบัดถูเบิ่งนี้บัดแขนบัดเบิ่งนี้
จะลงไปแบบไร
จักลงไปแบบใดนี่บ่ลงท่าแล้วจะลง
ใครจะไปจัก
จื้ออยู่บ่ บ่จื้อ
เจ้าเราไปลงทางเลยบ่ เขาชอบลุกบ่
เอาจักแล้ว
มีหมดเลย
เมื่อจัง รถถูเขาก็จนเสียสติเลย
บัดชานะบัด สั้นอันนี้เลยเนาะกลางเลย
อะไร
ชาวผู้น้อยนะบัด
ผู้ขับผู้อยู่กลางบ่
ผู้กลาง
เออน้องสีนะ
สั้น อันนี้เลย
เออสั่นอย่างเดียว
สั้นอย่างเดียวสติสั้นเลย
<laughs> เออแบบ
แล่นเลยนะนี่ได้ขับรถวนๆอยู่ทั้งบ้านนะของแท้แม่นเลย
ตกใจ เดี๋ยวนี้นะ เออถือว่าเพิ่นนี่บ่ได้เจ็บส่ำเจ้า
บ่ได้เราเฮ็ดไทยพุ่นได้
อืม
เมื่อมันโดนสลัดไทย
ไทยพุ่นได้เหรอ
ตอนเมื่อใส่รถไถเมื่อ ลุกก็บ่ได้ ป้าคือว่าไวแท้
วันนี้ก็ซิกอยู่
อันนี้ก็ได้ซิงคอเซ่แล้วได้เขาได้
อืม
อ๋อเราขับไว้อย่างนี้ได้ชุมพลนะ
เนาะ
จะยาน
เขาเก่งอีกอันนี้เขาว่าน้องเห็นน้องเห็นน้องเห็นว่ะ
ซุมเรา อืม
ยังแบบก้อยเขาเอาหลับแล้ว
นุ่งพัดมีแต่ความนุ่งแบบนี้ทั้งหมดนะนุ่งขาขาสั้นจำทั้งหมดนะ
บ่เบิ่งอันลงอันนั่นก็เขาน้องสีกับน้องอันนั่นน่ะบ่ได้เจ็บปานใดเนาะ บ่อันปานใด
แต่ผู้นะฮะยังสร้างไม้กันเท่ายุ่งผู้นะฮะ
ผู้อยู่ท้าย <coughs> ซักว่าผู้นั้นนะผู้ขับนั่นได้
แม่นเลยสร้างไม้กันเท่าอยู่เลย
อืม รุ่นซากไม้กันเฒ่า ซังหล่อเจ้าก็ซักนำกันได้นี่
เขาบ่ได้ซักได้กันเท่าเลยมื้อนั้นค่อยรู้สึกว่ามันสิลุกบ่ได้ค่อยเอาไม้มาค่อยดึกทิ่มซ้ำบอกให้หมู่หาก็ดึกทิ่มเอง
<laughs> เป็นอะไร
เนี่ยอะไร
ซักก็สิเป็นหยังเอาไปสำบาย
ลูกไปจะทำล้าง
มีกว่าอะไรพึกงานแล้วเรือมันสบายกว่า
อืม อืม
ฮ่าให้เมื่อยว่ะ
เจ้าบ่อยู่ท้ายมันได้เจ็บกว่าหมู่เนาะ
มันสิบ่ได้ มันไปนั่นค่อยก็
คือแบบล้มลงคือฝันนี่แหละเนาะ
แล้วมันเป็นได้ไหมเพราะแต่มันมา
เบิ่งแล้ว
สูตอนนั้นละ ปู้
จักว่าขี่รถไวไปจักบ่
ไปตั้งสติไว้นั่น จักค่อยก็บ่จัก
เอ้า ย้านรถไวเดี๋ยวสิแซงเขาบ่จัก
โอเค
ตอนนี้มันเขาไม้หักเขาไปรถจักรไปตับมันยังไง
เออเขาหมายไว้แล้วบ่
ไปเป็นวัน
อืมๆ
เป็นมัน
ค่อยก็จักได้สิว่าเลย
จราจรกฎหมาย
อืมเฮาย้านว่าสิแซงแต่ย้านแซงบ่วิดบ่จัก
จักมันเป็นอะไรข้อยก็จนแบบมันบ่ฮู้ทีบเลยนะมันจำบ่ได้เลย <laughs> สมองเสื่อมเลย
จนเด้อว่าได้บ่
<laughs> จนเหลอเลย
เออ จนว่าเลอจักสิซ้ำไรพี่น้องเอ้ยเนาะหากแต่ว่ามามื้อนี้ก็ไคกว่ามื้อก่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ลุงไม่เชื่อเจ้าหน่อยไหนปิดไม่เชื่อ
สแก้วมามื้อก่อนนี้
เชื่อเจ้าปิด แตนแตนแตน แตน
มามื้อนั้นผัดยังย่างอยู่ มากับอันนี้ก็บ่ได้อันนั่นปานนี้เนาะมามื้อนี้ผัด แห้ง
โอ้ย
แห้งกว่ามื้อนั้นหากแต่ว่าเบิ่งนี่คือสิเข่งกว่ามื้อนั้น มื้อก่อน ลุกแล้วแม่คันสิลุกไปทางใด
ลูกใช้คนดูข้อยก็เอาอีกแล้ว
เอาใส่
ผิดผีอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> มันเก่งข้อยแค่
ให้บ่
มันเก่งปวด
ให้ก่อนบ่
ผู้ตะบิดก็เสียกินเองกินอีกอะ
อืม
มันนี่มันรู้สึกความยากนะบ่าวต้องไปต้มให้เฮาดีกว่า <laughs> อยากกินข้าวเลย
อันเพิ่นไข่นี่เพิ่นบ่ได้คลำบ่
อืม
เออคลำแต่พวกซีน
ข้อยผู้ข้อยอยากกินเผลออย่างนี้ค่ะแต่ข้อยแค่แต่อย่างเดียว
เพิ่นบ่กินบ่ อ้าว
บ่
เจ้าก็บ่ใส่ซีน
น้ำมันน้ำซุปมันหั้นนะ
อ้าวน้ำซุปกระดูก
ข้าวต้มมัน ข้อยผัดยากก็รีบแม่งอดบ่ได้
อ้าวกินบ่ได้บ่เผลอนี่สิเป็นหยัง
อยากกิน
เจ้าก็บ่กินซีนเฮ้ย
เนาะกินได้
เออ ก็กินได้หั่นน่ะก็บ่กินซีน
พอแต่เฮาเจ็บเฮามีแต่แนวยากนะ
เจ้าก็กินแต่อันตอนมัน โอ้ยแต่เก่านี่แปลว่าเฮาบ่ได้เป่านี่กินได้
โอ้ยอยู่บ่นอนเฮาเพื่อ
เฮาบ่กินซีนเนาะ
คือบ่แล่นไปทางนี้
อืม
ทางนี้ก็บิดรถเบิ่นๆอยู่ อันนี้ก็ยังบ่เลยไปอันนี้ก็
อันนี้ก็รถล่มอีกบ่นี่ก็
อันนี้ก็รถลงนาพุ่นน่ะนี่
เอออันนี้บ่เจ้าเว้านะ
แม่นนะ
เอานั่นก็โอ้ยย่านดี
ลงอีกรอบมียันตายอยู่ค่ะ
โอ้ย
เจ็ดปีนี่บ่วิดแกล้งข้อยนี่แหละปีนี้ค่ะ
<laughs>
ซบแน่นอน
คู่คนเนาะ แต่ที่แรกมันแม่นไผน้องเตี้ย
ไอ้เตี้ยไอ้ต้อยแล้วก็ผู้นี้แล้วก็ข้อยนี่
อืม
บ่ให้ลืนกันเลยจักนะปีเดียวกันเลยนี่
บ่ต้องลื่นกัน
แม่นเลย
ต้องให้ได้ซ้ำกันเบิดคู่คน
โอ้
อืม
พอแล้ว ทางนั้นก็จะคู่เฮือน
อ่ะโอ
<laughs> ทางนั้นก็ใต้แล้วก็ <laughs> เรียนติดเลยสามเคสแล้วก็
อ้าว มันยันดืนกันเด้เห็นผู้หนึงล่มเลยเนาะเออเว้าหยอกกันพี่น้องเนาะบัดช่วงมันเป็น โดยโอเคซะพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้เนาะมาอัปเดต น้องปลา หลังจากที่ออกจาก ฟืนจากไฟ อยู่ไฟ
น้ำก้อนเจ้า
บ่ได้ลูกก็ยังได้อยู่ไฟ
เนี่ยฮะ เออเรือ
โดย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยสบายดีเด้อ
สบายดี
ดีเศร้าไวๆเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดย